ขอบคุณมากนะคะ วันนี้รบกวนพี่ๆเยอะเลย
โอ้ยไม่เป็นไรเลยค่ะ พี่ชอบเล่นกับเด็กผู้หญิง อ่ะยายไพลินเขาฝากมา
เออจะดีเหรอคะ หนูไม่กล้ารับไว้หรอกค่ะ
โอ้ยแม่กล้วยน้ำว้า รับไว้เถอะจ้ะคิดซะว่าเป็นของขวัญ ของขวัญให้น้ำว้าอีกคนหนึ่ง
น้ำว้าอีกคน
ใช่ค่ะ นี่หนูฟังเจ้นะ เครื่องสำอางกับเสื้อผ้าเนี่ย มันไม่ได้มีไว้ให้แค่ทำสวย แต่มันช่วยปลุกความมั่นใจในตัวเรา และไอ้ความมั่นใจเนี่ยนะคะ มันทำให้เรามีความกล้า ความกล้าที่จะเอาตัวตนของเราออกมา กล้าที่จะทำอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อน เชื่อแม่นะลูก
แล้วก็ก่อนจะกลับบ้านนะครับ นี่ก็คือของฝากจากพวกเราทั้ง 3 คน อยากให้น้ำว้าเอากลับไปด้วย
อ่ะ อันนี้ด้วยจ้ะ
เออ หนูว่ามันเยอะไปอะค่ะ ยังไงช่วยรวมถุงให้หน่อยได้ไหมอะคะ
นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
จะส่งความรักไปลอยรอบๆใจเธอเป็นเหมือน